สวัสดีครับลุงเนท เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้คลิปนี้อยู่กับลุงเนทอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่เนทก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่ามารีวิวกิจกรรม Free Fire อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พิเศษนิดนึงนะครับผมพี่เนทจะมารีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับผมที่พี่เนทอยาก จะเปลี่ยนแล้วก็อยากจะได้มันมาเอาไว้เล่นเกมนะครับผม อ่าเป็นตัวใหม่นะครับผมนั่นก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมก็คือว่าพี่เนทเพิ่งสั่งไปแล้วก็ของก็มาแล้วนะครับผมพอของมาเสร็จปุ๊บนะฮะนี่ครับพี่เนทก็จับมารีวิวให้พวกเราได้ดูเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้พี่เนทจะมาแกะกล่องนะครับผมมา unbox เจ้ากล่องตัวนี้นะครับผมว่าข้างในนะครับผมเป็น คีย์บอร์ดรุ่นอะไรนะครับผมและรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมนี่ฮะของเก่านะครับผมพี่เนท ใช้อยู่นะครับผมก็คือ นี่ฮะอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะทุกคน อันนี้คือของนโบอันนี้คือเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมอันนี้ตัวนี้นะผมเคยได้จากการ donate ของน้องๆนะครับผมก็เลยไปซื้อมายังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวนี้ตัวใหม่นะครับผมก็อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงจาก พี่เนทเองนะครับผมพี่เนททำงานแล้วก็อยากจะได้มันมาใหม่นะครับผมก็เลยซื้อ สั่งเจ้าตัวนี้มานั่นเองนะครับผมก็ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอแกะกันเลยดีกว่านะครับก็นี่ครับ คัตเตอร์ แกะเลยแล้วกันใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่พี่เนทเคยรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ไอคีย์บอร์ดเจ้าตัวเนี้ยที่พี่เนทใช้อยู่เนี่ย คือพี่เนทมีคลิปอยู่แล้วนะลองไปหาดูเอาเองได้นะครับก็สำหรับคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับผมนี่ฮะพวกเราก็จะได้เห็นหน้าค่าตาไปพร้อมๆกับพี่เนทเลยนะครับผมนี่ เห็นไหม อันนี้คือพี่เนทก็ไม่ได้ไป ไม่ได้แกะนะครับผมก็แกะพร้อมพวกเราเลยนะครับผมน้องๆก็ได้พร้อมพี่นะครับผมก็ ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนี่ครับแพ็กเกจก็โอเคเลยนะครับผมนี่ฮะ เรื่องราคาเรื่องการรีวิวอะไรรายละเอียดอะไรพี่เนทอาจจะไม่เก่งครับผมก็อาจจะเป็นคลิปนะครับผมเพื่อ ยังไงอ่ะเขาเรียก เผื่อไว้ให้แบบพวกเราได้ดูเล่นๆกันนะครับผมเผื่อน้องๆคนไหนที่แบบสนใจแล้วมีเงินนะครับผมก็อยากจะแบบได้คีย์บอร์ดตัวใหม่อะไรเงี้ยก็ลองดูตัวที่พี่เนทใช้อยู่ก็ได้นะครับผมอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะพี่เนทซื้อเองนะครับก็สำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมพี่เนทบอกก่อนเลยว่า มันเป็นคีย์บอร์ดที่นะครับมันเป็นคีย์บอร์ดสั้นกว่าเจ้า อ่าตัวนี้นะครับผมเห็นไหมตัวนี้มันจะมีอ่ะ นะครับอันอาจจะบังนิดนึงนะครับผมนี่ฮะตัวนี้มันมีตัวเลขนะครับผมทุกคนเห็นไหมมันจะมีตัวเลขนะ ตรงนี้มันมีตัวเลขนะครับผมแต่ว่า ตัวใหม่นะครับผมมันสั้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาไว้เล่น Free Fire โดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะว่าเวลากูกวาดเมาส์ปั๊บปึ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 ๊บโดนชนตรงนี้นะครับตัว ชนมันชนนะมันชนตรงเนี้ยมันจะชนที่อันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันชนปั๊บเนี่ยชนตรงเนี้ยพอกวาดกวาดกวาดปุ๊บชนปึ้ง ลากไม่ได้หมุนไม่ได้ ทรมานจิตใจแล้วก็ปุ่มมันก็ ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับผมส่วนเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ขอขอปิดขอปิดขอปิดนิดนึง <laughs> นะครับเห็นไหม นี่มันไม่มีมันไม่มีตัวเลขนะทุกคน มันไม่มีตัวเลขนะครับ มันไม่มีตัวเลขตรงนี้ ไหมอ่ะแกะดูแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะกำลังแกะแล้วก็จะเป็นคีย์บอร์ด บลูสวิตช์ เหมือนเดิมนะครับผมที่พี่เนชชอบใช้เนาะคีย์บอร์ด บลูสวิต นะครับผมมานี่นี่ก็คือตัวเจ้าตัวนี้ อ่าอันนี้ก็เสียงมันอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ฟังเสียงเสียงตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็เสียงตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงมันเนาะก็สำหรับการรีวิวพี่เนตอาจจะไม่เก่งมากนะครับผมพี่เนตก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดหรอกนะครับผมก็แค่มาแกะกล่อง unbox ให้พวกเราได้ดูนั่นเองนะครับผมว่าพี่เนตซื้อ อ่าคีย์บอร์ดใหม่นะครับผมเพื่อเล่นเกม Free Fire โดยเฉพาะเลยกูเนี่ยอืมแล้วก็เฮ้ยข้างในทุกคนนี่ครับในกล่องมันก็จะมีโฟมนะ อันนี้เราไม่เอาเราทิ้งไปนะครับผมแล้วก็กล่องนี้เก็บไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับผมมาดูของในกล่องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนฮะ ที่ดึง keycap ครับผมทุกคนครับ ในถุงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูคีย์บอร์ดกันนะทุกคน ที่ดึง keycap นี่ฮะแบบอลูมิเนียมหรือเปล่าอันนี้แล้วก็ แบบพลาสติก นะฮะ นี่ครับอันนี้แบบพลาสติกนะกล้องอาจจะไม่โฟกัสสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็นี่ อันนี้คือ แบบอลูมิเนียมนะฮะแบบอลูมิเนียมแล้วก็มีแปรงด้วยนะครับ แปรงนี่คือเอาไว้ทำความสะอาดตามซอกตามนี่ฮะทุกคนเอาไว้ปัดแบบนี้นะครับตามซอกปุ่มคีย์บอร์ดนั่นเองนะก็ในถุงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีแค่สามชิ้นนี้นะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือปลั๊กนะครับผมปลั๊กมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ เป็นสายแบบนี้เลยนะฮะ สวยนะสีขาวชอบนะครับ และพระเอกของเราครับผมทุกคนครับ พระเอกของเราคือนี่ฮะมาแล้วทุกคนนี่เห็นไหมพี่ได้เห็นเห็นปะ มันไม่มีมันไม่มีตัวเลขเห็นไหม ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวเก่านี่คือแบบ อ่ะพี่เนมันอาจจะไม่เห็นมาด้วยเดี๋ยวพี่เนค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มีเอ่อตัวเลขนะครับพอมันไม่มีตัวเลขเสร็จปั๊บ มันก็จะทำให้พี่กวาดเมาส์ได้โดยที่ไม่โดน ตัวเลขใช่ไหมอันนี้คือไว้อันนี้คือเอาไว้กูเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับก็เสียงมาฟังใหม่นะครับแกะออกจากพลาสติกแล้วแกะออกจากกล่องแล้วฟังใหม่ นี่คือเสียงของเจ้าตัวนี้เลยนะครับทุกคน บลูสวิตนะครับ บลูสวิต ตัวเก่าเหมือนกันนะครับอ่ะลองฟังตัวเก่าดูนะครับตัวเก่า ตัวไหนพ่อกันคอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลยนะครับผมตัวเก่าหรือตัวใหม่คอมเมนต์ นี่ตัวเก่า แล้วก็ตัวใหม่ก็ลอง <laughs> กอกลับไปฟังดูนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าน้องๆนะครับผม เอฟ ซี ของพี่เนสเนี่ยชอบตัวไหนกันแน่นะครับผมว่าตัวขาวหรือตัวดำนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมและ คราวนี้นะครับผมพี่เนสจะไปต่อ ต่อดูนะว่ามันจะ สวยสักขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคมาทุกคนครับตอนนี้คือพี่เนสต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็แสงไฟนะผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวลองเข้าเกมนิดนึงไหมหรือยังไงดี ลองเข้าเกมนิดนึงนะครับผมนี่ฮะเสียงมันก็ ประมาณนี้นะครับ มันสามารถปรับระดับได้ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ที่ปรับไม่ได้เหรอ อ๋อปรับไม่ได้ป่ะทุกคน ปรับไม่ได้นะทุกคน ปรับระดับไม่ได้นะฮะ ก็ ปรับไม่ได้นะครับ ปรับระดับไม่ได้ก็ต้องเล่นแบบนี้แต่จริงๆแล้วคือพี่เนทชอบแบบปรับปรับระดับบ้าง ปรับระดับได้มากกว่านะครับผมแต่ว่านี่มันไม่มีที่ปรับระดับด้านหลังเนาะก็นะครับแสงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนพัสดุวัสดุของมันเนี่ยคือ น่าจะเป็น อะไรเนี่ยไอตัวนี้ คือมันเหมือนพลาสติกแข็งๆนิดนึงนะครับผมพี่เนทก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดไอคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้หรอกนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทลองเข้าเอ่อ เข้าไอ้นี่ดูนะครับเข้า Free Fire นิดนึงนะครับมาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Free Fire แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่เนทลองเข้าไปในโซนดูซินะครับผมลองเล่นดูแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ คีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับผมรีวิวคร่าวๆนะเรื่องพัสดุวัสดุอะไรของของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้พี่เนทไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับผมแต่ว่า ถ้าอยากรู้ว่า อ่าคีย์บอร์ดนี้เป็นคีย์บอร์ดรุ่นอะไรทักมาบอกพี่เนทแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เขาไม่ได้จ่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายเนาะทุกคน นี่ครับ เรื่องของปุ่มนะพี่พี่ว่านะทุกคนถ้าเปรียบเทียบกันนะตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับพี่ว่าตัวใหม่เนี่ยปุ่มมันเป็น blue switch ก็จริงนะแต่ว่า มันน่าจะนิ่มกว่ารู้มีด้วยความรู้สึกนะครับผมมันน่าจะนิ่มกว่าแล้วก็นี่เดี๋ยวพี่เนทลองเอา keycap ที่ดึง keycap ตัวเก่าลองดึงดูนะครับนี่ครับมันเป็น blue switch นะทุกคนทุกคนอาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวพี่เนทค่อยซูมภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ต้องปิดไฟมันก่อนอะคือมันปิดยังไงไม่รู้อะพี่เนทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวพี่เนทค่อยขึ้นรูปขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็น blue switch นะฮะแบบนี้ โอเคนะครับผมพี่เนทขอใส่กลับไปก่อนนะครับนี่ บลูสวิตช์ทั้ง นี่ครับ บลูสวิตช์มันก็จะมีเสียงประมาณนี้แหละนะครับ นะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ตามมานี้เลยนะครับอ่า พี่เนทไม่ค่อยชินเลยอะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปอะแต่เสียงมันเพราะนะเสียงมันเพราะมากเลยอะพี่ว่า อ่ะมาครับเราลงโซนกันดีกว่าลองดูสิ อืมเอาอัดตัวหนึ่ง อัดตัวสอง ตัวสองเปล่า นี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะทุกคน สำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมพี่เนทไม่ขอพูดรุ่นแล้วกันนะครับเพราะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> ย้ำจังเลยวะโอเคอีเฮ้ยโดนหัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โอ้โหท่อว่ะเห็นไหมพอพี่เนทกวาดเมาส์เนี่ยมันไม่โดนเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันมีตัวเลขอะมันจะโดนคีย์บอร์ดมันจะโดนตัวเลขก่อนป่ะดูนะอันนี้คือตัวเก่านะทุกคนอันนี้คือตัวเก่านะครับผมทุกคนครับเนี่ย ตัวเก่าก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันว่ามันมัน มันยาวออกมานิดนึงอะทุกคนมันมีตัวเลขอะตรงนี้มันจะมีตัวเลขนะทุกคนแต่ว่า เจ้าคีย์บอร์ดตัวใหม่เนี่ยมันไม่มีมันไม่มีตัวเลขนะทุกคนคือมันตัดมันตัดตัวเลขออกนะครับผมเนี่ยมันไม่มีตัวเลขนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับอืม นี่ครับ อยากรู้ว่ารุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ก็ ทักมาหาพี่เนทแล้วกันนะครับ เผื่อน้องๆแบบชอบแล้วก็อยากได้ อยากได้คีย์บอร์ดแบบนี้ไปเล่นบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคีย์บอร์ด ของพี่เนทเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวใหม่เนาะก็พี่เนทไม่ขอรีวิวอะไรเยอะแล้วกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพี่เนทขอแบบไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเรื่องของไฟนะครับผมก็พี่เนทไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียด นะครับผมว่ามันกดยังไงนะครับผมพี่เนทขอพี่เนทดูรีวิวมาคร่าวๆแล้วรู้สึกว่าชอบชอบแค่ว่ามันเป็น blue switch แล้วก็เสียงมันเพราะเท่านั้นเองนะครับผมพี่เนทเลยสั่งมานะครับผมส่วนใครที่อยากจะดูนะครับผม ในเรื่องของฟังก์ชันไฟนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมกดติดตามไปด้วยแล้วก็อย่าลืมไปดู stream นะ ใกล้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe แล้วนะครับผมครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe ปุ๊บพี่เนทจะมาแจกสิทธิ์เข้าสู่ห้ารางวัลนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปหน้าถ้าอยากดูว่าพี่เนทรีวิวไฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์เยอะๆแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ